สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องการ์ตูนณิชาภัทร พรเพชรนะคะ วันนี้นะคะน้องการ์ตูนนะคะ จะพามาดูลูกอ๊อดแล้วก็กบนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่นะคะก็คือลูกอ๊อดของคุณแม่ของน้องการ์ตูนนะคะ ซึ่งตัวเล็กมากๆเลย แต่เยอะมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเล็กแต่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เยอะมากๆด้วย อยู่ตรงนู้นก็มีนะคะ ทุกคน มันไปเจาะอะไร มันไปเจาะท่อตรงนั้นนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วเราจะพาไปดูกบบ้างนะคะ ไปดูกันตัวที่มันโตแล้วนะคะ ตัวที่โตที่สุดก็คือบ่อนี่เลยค่ะ บ่อที่สองของคุณแม่น้องการ์ตูนที่เลี้ยงมานานมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเลี้ยงนานที่สุด ก็คือมันก็จะอยู่ใต้ตรงนั้นด้วยนะคะ มันก็จะอยู่ใต้ตรงนี้ด้วย ใต้สังกะสีนะคะ มันจะอยู่ใต้สังกะสีเยอะมากๆเลย มันชอบ เพราะว่าคุณแม่สร้างบ้านให้มันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอื่นกันบ้างว่าจะเป็นยังไง ก็ได้แก่บ่อนี้เลยนะคะ บ่อที่สาม แล้วนี่เหลือเยอะ นี่นะคะคือบ่อที่สามของคุณแม่น้องการ์ตูนที่สร้างมาที่หลังจากบ่อนี้นะคะ พอเลี้ยงบ่อนี้เสร็จก็เลี้ยงบ่อนี้ต่อ คุณแม่ก็จะเอาตัวที่เป็นที่มันขี่หลังกัน เป็นตัวเมียกับตัวผู้นะคะ มาแยกใส่ฝั่งนั้น ก็เลยคลอดลูกได้เยอะขนาดนี้นะคะ คุณแม่ก็เลี้ยงเลยเยอะๆๆแล้วบ่อตรงนั้นก็คือ เดี๋ยวการ์ตูนจะพาไปดูแบบบ่อเล็กๆว่ามันคืออะไรนะคะ ไปดูตรงนู้นบ้างนะคะทุกคน ขอโทษนะคะทุกคนพอดีตกใจ คนนี้ก็คือบ่อที่สี่ของน้องการ์ตูนนะคะ แล้วก็คุณแม่ของน้องการ์ตูนนะคะ ทุกคนดูสิ สังกะสีแตกหมดเลยอะ่ะ เพราะ
กระเบื้อง
ใช่กับเบื้องหรือสังกะสีมันก็เหมือนกันและนี่นะคะก็จะมีกบพันธุ์เล็กที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่ <laughs> บางครั้งมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะนั่นไงทุกคนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันชอบขึ้นมาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ใช่ ตกใจ ในสังกะสีก็จะมีกบเยอะมากหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นสไลเดอร์แล้วก็เป็นบ้านมันค่ะ พาไปดูบ่ออื่นกันนะคะทุกคน <laughs> นี่ก็คือไม้นะคะไม่รู้จะเป็นไม้อะไรแต่ช่างมันเถอะนี่นะคะคือบ่อกบ อันที่บ่อที่5นะคะบ่อที่5เนาะ ก็คือจะมีกบก็เยอะอยู่นะคะแล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลย นี่นะคะทุกคนเยอะมากๆเลย แล้วก็ แบบว่า สังกะสีก็จะเยอะมากๆด้วยนะคะแล้วก็ มีกบอยู่ในสังกะสีเหมือนกันนะคะแต่บ่อนี้ไม่ค่อยขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะไม่เห็นเลย แล้วไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะไปแล้ว การ์ตูนยังไม่รู้ตอนนี้การ์ตูนยังไม่รู้นะคะว่าบ่อนี้มันคือบ่อ การ์ตูนต้องหาเรื่องการ์ตูนแม่คะ บอกกบเหรอ ไปดูบ่อต่อไปกันเลยทุกคนโอ้ย สระว่ายน้ำ <laughs> ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะคะฝั่งนี้ก็คือเป็นปลาของแบบของป๊าป๊าหรือพ่อของน้องการ์ตูนนะคะที่เลี้ยงแล้วก็แม่กับการ์ตูนนะคะเลี้ยง ก็คือ มันก็จะมีไฟอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่ง ปลาที่อยู่ในนี้เป็นปลาดุกนะคะ ก็จะตัวใหญ่ๆแบบจะดื้อนิดหนึ่งเวลากินอาหาร ก็จะตุ๊ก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 เสียงดังๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูบ่อนั้นกันเลย หายไปไหนแล้วบัดนี้ แม่มันตาย ทุกคน กบเราตายแล้วหนึ่งตัว ตรงนู้นก็ตายมีแต่สีขาวๆแหละที่ตาย คุณแม่ไม่ได้เอาออก อันนี้ก็จะ <laughs> ก็เป็นลูกออส เอาตะข่ายออก ตรงนี้ก็เป็นเขียดนะคะ <laughs> ที่เติบโตมาจากลูกออสจากลูกออสก็เป็นเขียดจากเขียดก็เป็นกบนะคะ <laughs> ก็จะแยกกันไปอย่างนี้นะคะมันก็จะเติบโตตามวัยของมันก็เหมือนเรานี่แหละ <laughs> ก็คือมันเดี๋ยวยังเหลืออีก ตรงนู้นนะคะเป็นบ่อปลาเดี๋ยวการ์ตูนพาไปดูนะ ไปดิ นี่นะคะทุกคน ทั้งหมดบ่อนี้นะคะก็เป็นของที่การ์ตูนหมดยังเหลืออีกหลายบ่อยังเหลืออีก3บ่อนะคะที่การ์ตูนยังไม่ให้ทุกคนดู ไปค่ะ พอดีค่ะ สังกะสีมันบังมันมองไม่เห็นนะคะว่ามันคือตัวอะไรแต่การ์ตูนรู้ค่ะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นปลาดุกหรือไม่ก็ปลานิลนะคะฝั่งนี้
ปลาหมอลูก
ฮะ
ปลาหมอ
<laughs> ปลาหมอ ฝั่งนี้เป็นปลาหมอใช่ไหมคุณแม่
ปลาดุก
ปลาดุก แล้วตรงอ๋ออันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะว่าอันนี้ย้ายไปอยู่ตรงบ่อนู้นหมดแล้ว ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้การ์ตูนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การ์ตูนด้วยนะการ์ตูนจะได้ทำคลิปต่อไปเยอะๆเลย บ๊ายบาย